มองโลกสักเรื่องหนึ่งสิครับ
ค่ะ ต้องส่องนะโลกสถานการณ์ที่เราจะพูดถึงตอนนี้เราต้องสนใจกันนิดนึงค่ะ
ชีวิตที่จริงๆนะ
ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะ ปัญหาในบ้านเรานะ
ค่ะ
ปัญหาที่บ้านเขาแล้วกระทบมาถึงบ้านเราก็เยอะนะโดยเฉพาะแถวตะวันออกกลาง
บ้านเราด้วย ใช่ค่ะกลับมาร้อนแรงอีกครั้ง
อ่ะโฟกัสเลยดีกว่า
ค่ะ
ก็เป็นที่รู้กันนะว่าอิสราเอลกับอิหร่านเนี่ยเขาเป็นคู่ขัดแย้งโดยตรง
ยืดเยื้อ
ที่ผ่านมาก็รบกันมาโดยตลอดนะแต่
ค่ะ
รบผ่านตัวแทน
ค่ะ
อิหร่านจะใช้ตัวแทนที่ฝังตัวอยู่ในประเทศต่างๆเช่นฝังตัวอยู่ในเลบานอนฝังตัวอยู่ใน ซีเรียฝังตัวอยู่ในเยเมนฝังตัวอยู่ในอิรัก ก็จะใช้ตัวแทนที่สร้างกันขึ้นมาที่ปั้นกันขึ้นมาแล้วกระจายไปฝังตัวอยู่ในประเทศต่างๆรบกับอิสราเอลแทนตัวเอง
ค่ะ อืม อืม
ปรากฏว่าล่าสุดสถานการณ์เนี่ยมันบีบให้อิหร่านต้องเริ่มกระโดดออกมา รบกับ อิสราเอลด้วยตัวเขาเองโดยตรง
ใช่
ก็คือ ควักปืนมายิงกันตรงๆแต่ก่อนอิหร่านก็
ใช่ค่ะเขาก็มีอาวุธของเขาอยู่อ่ะ
ยัดปืนใส่มือตัวแทนให้ตัวแทนมายิงกับอิสราเอลแต่คราวนี้สถานการณ์มันบีบแล้ว
ต้องรบเอง
อิหร่านต้องควักปืนแล้วก็ยิงกับอิสราเอลก็โดยตรง
ค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นสถานการณ์มาได้อย่างไรถึงจุดนี้มันต้องเริ่มจากอย่างนี้ก่อน
ค่ะ
มันต้องเริ่มจากปลายเดือนกันยายนนะ
อืม
ปลายเดือนกันยายนเนี่ยอิสราเอลก็ใช้กองกำลังทางอากาศเนี่ย บินเข้าไปถล่ม ทางด้าน
ใต้ ชานเมืองทางใต้กรุงเบรุต
ตอนใต้ ทางด้านตอนใต้ของกรุงเบรุตเบรุตนี่เป็นเมืองหลวงของประเทศเลบานอน
ค่ะ ค่ะ
ว่ากันที่จริงเขาเริ่มถล่ม เรื่อยจากชายแดน เลบานอนลึกเข้าไปถึงชานกรุงเบรุตนี่แหละ
เบรุตใช่เริ่มจากถล่มกองบัญชาการกลางของฮิสบอลเลาะห์เลยนั่นแหละใจกลางไข่แดงเขาเลยแหละ
ปรากฏว่าปฏิบัติการ
รอบนี้
เมื่อวันที่ 27 กันยายนเนี่ย อิสราเอลตัดสินใจใช้ อาวุธต้องห้ามต้องเรียกว่ามันเป็นอาวุธสงครามประเภทอยู่ในบัญชีแบ็คลิสต์คืออาวุธต้องห้าม
อาวุธต้องห้าม ค่ะ
ตามข้อตกลงระหว่างประเทศเขาห้ามใช้กันนะ
ค่ะ
มันเป็นอาวุธที่เรียกว่า
bunker buster ใช่ไหม
จรวด
ค่ะ
bunker bomb
อืม
bunker bomb
ค่ะ
bunker bomb
อืม
รุ่น BLU 109 ถล่มใส่ทางด้านตอนใต้ของกรุงเบรุตนะ
ค่ะ อืม
ผลที่เกิดขึ้นก็คือผู้นำของฮิสบอลเลาะห์ที่ชื่อฮัสซัน
ใช่ค่ะ ซาเยดฮัสซานนาลัลเลาะ
เสียชีวิตขณะกำลังประชุมอยู่ในอุโมงค์ใต้ดิน
ใช่ค่ะพร้อมกับแกนนำระดับสูงก็เสียชีวิตคู่กันไปด้วยนะคะอาลีคาลากีด้วย
ทีนี้ต้องอธิบายกันนิดหนึ่งนะว่าไอ้เจ้า
ค่ะ
bunker bomb BLU 109เนี่ยมันมาจากไหนมันมาจากอเมริกา
คนผลิตใช่ไหม
อเมริกาก็หยิบยื่น bunker bomb ยัดใส่มืออิสราเอลเอาไว้สู้กับอิหร่านและก็ตัวแทนอิหร่านนี่แหละ
ค่ะก็เลยได้ใช้รอบนี้เลยไง
วันดีคืนดี27 กันยาที่ผ่านมา อิสราเอลก็เอาไอ้ bunker bomb BLU 109นี่แหละ ขนาด1ตันเลยนะโอ้โห
ค่ะ ใหญ่นะ
ขนาด1ตันนะ
ไม่ต้องบอกกำลังทำลายล้างขนาดไหน
ใส่เครื่องบินรบ F-15I
ค่ะ
แล้วก็ขนไปถล่มใส่ ตอนใต้ของกรุงเบรุตตรงนั้นเป็นศูนย์บัญชาการของฮิสบอลเลาะห์ใช่ไหม
ฮิสบอลเลาะใช่ใช่ค่ะเป็นศูนย์บัญชาการเลยค่ะกองบัญชาการกลางเลยอ่ะ
ก็เอาจรวดติดหัวรบไอ้ bunker bomb นี่แหละไอ้ BLU 190นี่แหละถล่มใส่ลงไปเลย
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ความสามารถของไอ้ bunker bomb เนี่ยมันสามารถ
ทะลุทะลวง
เจาะพื้นทะลุทะลวงถึงอุโมงค์ใต้ดินได้อะ
12-15 เมตรอ่ะลึกไหมล่ะ
เขาพูดกันว่าด้วยความน่ากลัวของมันด้วยอานุภาพของมันจึงเป็นอาวุธต้องห้ามตามข้อตกลงระหว่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าสหรัฐก็ส่งให้อิสราเอลก็มาใช้ถล่ม การข่าวรู้ละ ว่าแกนนำฮิสบอลเลาะห์เข้าประชุมในอุโมงค์ใต้ดินตรงนั้นตอนนั้นตรงนั้นและตอนนั้นก็เอา
เขาก็เลยไปเป้านั้นเลย
บังเกอร์บอมถล่มเลยแล้วก็ตายฮัสซันตาย
ใช่ค่ะ ใช่ ตายเลยค่ะ
โอ้โห
ผู้นำฮิสบอลเลาะห์เขาบอกเสียชีวิตในรอบนี้พร้อมกับแกนนำคนสำคัญที่ประชุมอยู่
ฮัสซันตาย ฮัสซันตาย โอ้โห
ค่ะ
ไม่แค่นั้นนะไม่แค่นั้นนะอิสราเอลยังส่งกองกำลังภาคพื้นดินรุกเข้าเลบานอน
ค่ะ
ทางอิสราเอลก็พยายามจะบอกกับชาวโลกว่าเป็นการ ปฏิบัติการภาคพื้นดินแบบจำกัดพื้นที่แต่ในความเป็นจริงนะก็ส่งกองกำลังภาคพื้นดินรุกเข้าไปเรื่อยรุกเข้าไปเรื่อย
ค่ะ
ก็รอวันที่จะรุกเข้ากรุงเบรุตนี่แหละ
นั่นแหละ
นั่นก็คือเป้าหมายและเขาก็คาดว่าถึงจุดนั้นแน่ๆแล้วทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นสถานการณ์ที่มันกดดันแล้วล่ะ
ค่ะ ค่ะ
เอาละวะ อิหร่านก็ตัดสินใจถล่ม
มาฝั่งอิหร่าน
ขีปนาวุธที่เรียกว่าไฮเปอร์โซนิก
ฟัด
ใส่อิสราเอลเกือบ200 ลูกอะ
ใช่ค่ะถล่มไปเลย
ถามนิดนึงคุณแมวสาวไฮเปอร์โซนิกคือ
ฟัตตา
เขามีชื่อว่าฟัตตา
ใช่ฟัตตาขีปนาวุธเนี่ยเขาเรียกว่าฟัตตาตัวเนี้ยเรียกว่าฟัตตา
ถ้าถามว่าไฮเปอร์โซนิกคืออะไรมันก็คือ ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง
ความเร็วเหนือเสียง ใช่ค่ะ
ความเร็วเหนือเสียง
ใช่ค่ะ
เรียกว่าไฮเปอร์โซนิก
เป็นจรวดเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงเร็วกว่าเสียงอย่างน้อย5 เท่าพี่ดนัยเร็วกว่าเสียง
สามารถที่จะหลบหลีกหรือจะทะลุผ่านไอ้ระบบป้องกันภัยทางอากาศ
ใช่ค่ะแล้วทางเลี้ยวที่ซับซ้อนนะมันทะลุทะลวงได้หมดเลยเพราะนั้นมันจะหลบเลี่ยงการสกัดกั้นขีปนาวุธตัวนี้ได้
ก็ถล่มเมื่อตอนกลางคืนของวันที่1 ตุลานี่เอง
ใช่ค่ะ
โอ้โหแต่หลังจากที่ถล่มไป200 ลูกแล้วหยุดนะบอกสั่งสอนแค่นี้พอ แต่คุณคิดว่า
ไม่จบหรอก
อิสราเอลจะเอาคืนไหม
แน่นอน
ขณะนี้โลกทั้งใบเขาก็จับจ้องมองว่าอิสราเอลจะเอาคืนอย่างไร
อิสราเอลจะไงต่อ ใช่จะเอาไง
ในความคาดหมายมีโอกาสเหลือเกินที่จะรุกเข้ายึดกรุงเบรุต
ค่ะ อันนี้แหละเขาจ้องอยู่เขาจ้องอยู่
เลบานอน อันนี้น่าสนใจ
ใช่ค่ะ
อันนี้น่าสนใจมากเลยเราจะต่อสายไปที่
ดร.สราวุธอารีค่ะเป็นผู้อำนวยการศูนย์มุสลิมศึกษาสถาบันเอเชียศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์สราวุธค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
เดี๋ยวสักครู่นะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์สราวุธค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์สราวุธค่ะ
สวัสดีครับ
ครับครับ
สวัสดีครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์ท่านผู้ชมผู้ฟังครับ
ครับ
ค่ะ
อาจารย์ สถานการณ์มันมาถึงขั้นอิหร่านต้อง ควักปืนยิงกับอิสราเอลด้วยตัวเองแล้วล่ะ ไม่ได้รบผ่านตัวแทนแล้วล่ะมันจะไปต่ออย่างไรครับ
ค่ะประเมินยังไงคะสถานการณ์ณตอนนี้จุดนี้ค่ะ
คือครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่สองนะฮะที่มีการเผชิญหน้ากันโดยตรง
ครับ
ครั้งแรกเนี่ยก็คือเดือนเมษายนตอนที่อิสราเอลได้ถล่มโจมตีกงสุลของ อิหร่านในดามัสกัสนะครับแล้วขณะช่วงนั้นเนี่ยอิหร่านก็ได้โจมตีในลักษณะอย่างนี้ก็คือใช้
ครับ ครับ
cruise missile ใช้จรวดเนี่ยเข้าไปยิงโจมตีอิสราเอลโดยตรงเลยนั่นซึ่งนั่นคือครั้งแรกนะครับ
ครับ
แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยครั้งที่สองนะครับแล้วก็เป็นครั้งที่ผมคิดว่ามันแตกต่างจากครั้งแรก
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับคือ ครั้งที่แล้วเนี่ยใช้ cruise missile แต่ว่า
ครับ
ครั้งนี้เนี่ยใช้ ballistic missile
ครับ
นะซึ่งมันมีพลานุภาพมากกว่า
ครับ
ค่ะ
นะฮะเราจะเห็นภาพตามโซเชียลมีเดียว่า
ครับ
จรวดของอิหร่านเนี่ยหลายลูกมันตกเข้าไปยังเป้าหมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงสร้างทางการทหารของ
ครับ
อิสราเอลนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาที่เตือน
ค่ะ
สหรัฐอเมริกาครั้งก่อนเนี่ยเตือนสหรัฐอเมริกาหลายวันก่อนที่จะโจมตีแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยแค่
ครับ ไม่เตือน
2 ถึง 4 ชั่วโมงเท่านั้นเอง
อ๋อครับครับครับ
อืม
นะฮะ
ครับ
คือผมคิดว่าที่ อิหร่านเตือนสหรัฐอเมริกานี้เนี่ยก็เพื่อที่จะ ให้สหรัฐอเมริกาทราบในระยะสั้นนะเพื่อที่จะได้เตรียมการรับการนะครับแล้วก็ไม่ให้เกิดความเสียหายอย่างหนัก
ครับ ครับ
รัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่านเนี่ยออกมาพูดชัดเจนว่าอิหร่านไม่ต้องการ สงคราม นะแล้วก็ปฏิบัติการครั้งนี้ของอิหร่านเนี่ย
ครับ
จบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยบอลไปอยู่ที่ประเทศอิสราเอลแล้ว
ครับ
ค่ะ
นะว่าอิสราเอลจะเล่นอย่างไร
ครับ
นะฮะจะตอบโต้กลับมายังอิหร่าน
อืม
ครับ
อย่างไร
ค่ะ
ครับ
นะอันนั้นเป็นผมคิดว่ามันจะเป็น มันเป็นเรื่องที่น่าติดตามนะครับ
ครับ ครับอาจารย์ครั้งนี้ แตกต่างจากครั้งที่แล้วแตกต่างจากเมื่อเดือนเมษา อย่างที่อาจารย์ว่าจริงๆนะครับตั้งข้อสังเกตว่าอิสราเอลครั้งนี้ เป็นฝ่ายใช้อาวุธร้ายแรงก็คือ bunker bomb ถล่มก่อนนะครับในเวลาต่อมาพออิหร่านจะเอาคืนก็เริ่มหันมาใช้ supersonic hypersonic กันนะครับเริ่มใช้อาวุธที่ร้ายแรงมากขึ้นเรื่อยๆถ้าเอากันอีกยกหนึ่งถ้ามียกที่3และปะทะกันตรงๆแรงๆ จะเกิดการยกระดับ อาวุธที่จะใช้ถล่มกันหรือเปล่าครับอาจารย์
ครับใช่ครับคือ ขณะนี้เนี่ยถ้าเรามองถึงฉากทัศน์ของ พัฒนาการความขัดแย้งความรุนแรงที่มันจะเกิดขึ้นในภูมิภาคต่อจากนี้เนี่ยนะฮะ คือผมคิดว่าเราคงจะต้องจับตาฝ่ายอิสราเอลและก็สหรัฐอเมริกา นะครับแล้วก็นักวิเคราะห์หลายคนก็ออกมาบอกนะครับว่า ฉากทัศน์อันแรกเนี่ยนะฮะถ้าเรา จะดูสถานการณ์ที่มันพัฒนาไปเนี่ยก็คือประการแรกเลยเนี่ยนะฮะก็คือการที่อิสราเอลเนี่ยจะเข้ามาโจมตีอิหร่านเหมือนกันนะแต่ว่า
ครับ ครับ
มันจะเป็นไปในเชิงสัญลักษณ์เท่านั้น
ครับ
นะฮะคุณดนัยคุณอมรรัตน์คงจำได้เมื่อเดือนเมษายนตอนที่อิหร่านได้โจมตีโดยตรงไปยังอิสราเอลเนี่ยนะฮะอิสราเอลก็เอาคืนเหมือนกันแต่เอาคืนในเชิงสัญลักษณ์มีอะไรเกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆที่
อืม ครับ ครับ
กรุงอิสฟาฮานของประเทศอิหร่านเท่านั้นเอง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็เช่นกันนะครับคุณดนัยครับอิสราเอลและสหรัฐอเมริกาเนี่ยอาจจะคำนวณแล้วประเมินแล้วว่ามันได้ไม่คุ้มเสียนะการที่จะไปตอบโต้อิหร่านเอาอย่างรุนแรงเนี่ยจะนำไปสู่สงครามภูมิภาคที่จะทำลายผลประโยชน์ของสหรัฐอเมริกาในภูมิภาคตะวันออกกลางเพราะฉะนั้นตอบโต้เนี่ยตอบโต้แน่นะแต่ว่าเอาให้มันเป็นเชิงสัญลักษณ์เล็กๆน้อยๆก็พอ
ครับ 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 ครับ
นะถ้ามันเป็นแค่นั้นเนี่ยการเผชิญหน้าคนโดยตรงการใช้ความรุนแรงระหว่างสองฝ่ายก็จะ
ครับ
ยังไม่เกิดขึ้น
ยังไม่เกิด
ครับ
นะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้ามันเลื่อนลำดับขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งก็คือการ
ครับ
ทำลาย โรงกลั่นน้ำมันของประเทศอิหร่าน
อืม อืม
ตรงนี้เนี่ยอิหร่านก็ออกมาบอกแล้วนะครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์ว่า
ครับ
อิหร่านจะไม่ให้น้ำมัน ในตะวันออกกลางเนี่ยได้ไหลออกไปจากตลาดโลกแม้แต่หยดเดียว
ครับ
ค่ะ
ฮะโอ้โหอันนี้มันน่ากลัว
อืม
อันนี้น่ากลัวนี่น่ากลัว
นั่นหมายความว่าถ้าอิสราเอลสหรัฐอเมริกาวางแผนทำลายเศรษฐกิจของอิหร่านเพราะว่าน้ำมันเนี่ยคือหัวใจทางเศรษฐกิจของอิหร่านเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
อิหร่านก็คงจะทำลายโรงกลั่นน้ำมันของประเทศต่างๆในภูมิภาค ตะวันออกกลางอ่าวเปอร์เซียซึ่งเป็นพันธมิตรของสหรัฐอเมริกา นะอันนี้คืออันที่สองนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะถ้าหากว่าอิสราเอลสหรัฐอเมริกาซึ่งล็อกเป้าไว้นานแล้วว่าจะทำลายนั่นก็คือการทำลายโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านเนี่ยโอ้ตรงนี้มันคือจุดพีคนะมันคือ
ครับ ครับ จุดพีคเลยนะฮะอืม
ลุกแน่นอนลุก
ใช่มันคือสถานการณ์ของสงครามที่มันจะเกิดขึ้นแน่ๆ
อืม
นะคุณดนัยคุณอมรรัตน์อย่าลืมว่าอิหร่านเนี่ยเขาควบคุมน่านน้ำที่เรียกว่าช่องแคบเฮอร์มุช
อืม ครับ
นะเป็นน่านน้ำที่
ใช่ช่องแคบสำคัญ ค่ะ
น้ำมันจากอ่าวเปอร์เซียเนี่ยจะไหลออกมาจากช่องแคบตรงนั้นออกไปสู่ตลาดโลก
ครับ
ค่ะ
ถ้าอิหร่านปิดนะและอิหร่านก็ออกมาขู่หลายรอบแล้วนะว่า
ครับ
ถ้าหากว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอิหร่านจะปิดน่านน้ำตรงนี้โอ้โหส่งผลกระทบ
ครับ ครับ
นะแล้วสหรัฐอเมริกาและชาติยุโรปก็คงไม่ยอมนะฮะ
ครับ อืม
ค่ะ
ก็คงจะตอบโต้อิหร่านนำไปสู่สงครามในระดับภูมิภาคแล้วจะนำไปสู่การ
ครับ ครับ
เข้ามาของตัวแสดงต่างๆเยอะแยะมากมายแต่ว่าวันนี้เนี่ย
ครับ ครับครับ
เรายังไม่เห็นภาพตรงนั้นชัดเจนมากนะไอ้
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
scenario ที่มันเป็น worst case เนี่ยนะฮะ
ครับครับ
แต่สิ่งที่เราเห็นขณะนี้คือความเข้มข้นรุนแรงในสมรภูมิที่เลบานอนครับ
เลบานอนทีนี้อาจารย์
อืม
keyword มันอยู่ตรงนี้ก็คือ อิสราเอลจะเอาคืนอย่างไรจะเอาคืนกันขนาดไหนจะเป็น keyword ที่จะเป็นตัวชี้ทิศทางสถานการณ์ถูกต้องนะอาจารย์
ใช่ครับ
ทีนี้เราก็ยังไม่เห็นกันชัดเจนนะว่าจะเอาคืนขนาดไหนและก็อย่างไรและก็เมื่อไหร่แต่มันก็มีคำขู่จากอิสราเอลเขาบอกว่าเขาจะถล่มโรงกลั่นน้ำมัน และข่าวบางกระแส อิสราเอลไปไกลถึงขนาดบอกว่าจะถล่มโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านด้วยแต่ถ้าเขาทำตามคำขู่จริงๆแน่นอนโลกทั้งโลกนี่ไปแน่ใช่ไหมครับอาจารย์
เกิดสงครามแน่ๆใช่ไหม
คือแน่นอนนะครับคือถ้าเทียบกันในเชิงศักยภาพทางการทหาร
อืม
อิหร่านคงไม่สามารถที่จะเทียบได้กับอิสราเอลและสหรัฐอเมริกา
ใช่
แต่ปฏิบัติการของอิหร่านที่ผ่านมาเมื่อ 2-3 วันที่ยิงเข้าไปในอิสราเอลเนี่ยนะครับผมคิดว่าพวกเราเห็นร่วมกันว่าอิหร่านสามารถที่จะทำลายผลประโยชน์ของสหรัฐอเมริกาและอิสราเอลในทุกๆที่ในภูมิภาคตะวันออกกลาง
ครับ
นะเพราะฉะนั้นแล้วถึงแม้ว่าอิหร่านจะสู้ไม่ได้
ครับ
ค่ะ
นะแต่ว่าการทำลายล้างเนี่ยมันจะเกิดขึ้นนะสิ่งที่ผมคิดว่าอิหร่านจะทำเนี่ยเขาพยายามที่จะ ลดความรุนแรงลงไม่ทำสงครามใหญ่เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่อิหร่านทำมาตลอดก็คือสงครามลากยาว
ครับ ครับ ครับ
นะฮะคือเป็นการสงครามที่ อิหร่านต้องการที่จะให้ อิสราเอลและสหรัฐอเมริกาเนี่ยเข้ามาติดลม
ครับ
นะครับแล้วก็ใช้เวลาเป็นสงครามที่ใช้เวลานานนะเราจะเห็นได้ว่าทั้งอิหร่านแล้วก็อิสราเอลเนี่ยทำสงครามเผชิญหน้ากันมา 40-50 ปีแล้วนะแต่ว่ามันเป็นสงครามที่เป็นสงครามตัวแทนแล้วก็สงครามลับนะนี่คือสงครามที่อิหร่านต้องการเห็นคือยื้อสงครามของการยื้อเวลาแต่ว่าอิสราเอลเนี่ยเป็นประเทศที่ต้องการ
ครับ
quick war ต้องการสงครามแบบรบชนะเด็ดขาดรวดเร็ว
ครับ
เราเห็นสงคราม6วันในปี 1967 เราเห็นสงครามหลายสงครามแม้แต่กาซาซึ่งอิสราเอลคิดว่าโอ้โหมันจะใช้เวลาแป๊บเดียวแต่ว่ามันลากเข้าไปเป็นปีแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
รวมถึงในเลบานอนด้วยขณะนี้สายตาทุกคู่มองไปที่ประเทศเลบานอนเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยอาจจะกลายเป็น
ครับ โอเค
สนามกลางของการต่อสู้ระหว่างสองประเทศนี้
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
ครับอาจารย์ อิสราเอลก็รู้ดีรู้ว่าอิหร่านเล่นเกมลากยาวนะครับ ดังนั้นมีความน่าจะเป็นไหมครับว่าอิสราเอลตัดสินใจใช้กองกำลังภาคพื้นดินรุกเข้ายึด เลบานอนเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง รุกเข้าไปยึดกรุงเบรุตนะครับเป็นไปได้ไหมครับเหมือนกรณีที่เข้าไปยึดฉนวนกาซาเข้าไปยึดเวสต์แบงก์เป็นไปได้ไหมครับ
ตอนนี้กำลังมีความพยายามครับคุณดนัยครับ
อืม
กองทัพของอิสราเอลเนี่ยพยายามที่จะรุกเข้าไปในภาคพื้นดินเข้าไปทางตอนใต้ของประเทศเลบานอน
ครับ
แต่ว่าพอเข้าไปแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นว่าถูกฮิสบุลลอฮ์เนี่ย สกัดไว้นะครับแล้วก็ยิงตอบโต้จนกระทั่งเราเห็นข่าวล่าสุดก็คือว่าทหารจำนวนมากของอิสราเอลเนี่ยเสียชีวิต
ครับ ครับ
และอิสราเอลต้องล่าถอยออกมากลับมายังภาคเหนือของ
ครับ
ประเทศของตัวเอง
ครับ
คุณดนัยครับ
ครับ
การสู้รบระหว่าง กาซากับเลบานอนภาคใต้เนี่ยมันไม่เหมือนกัน
ครับ
นะครับ ฮามาสกับฮิสบุลลอฮ์เนี่ยมีศักยภาพที่แตกต่างกัน
ครับ
นะการที่อิสราเอลจะเข้าไป กระทำในเลบานอนเหมือนกับที่ตัวเองกระทำในกาซาเนี่ย
ครับ
มันยากมากนะฮะและถึงแม้ว่า
อืม
ถ้าหากว่าอิสราเอลจะสามารถที่จะเข้าไปในเลบานอนได้โอ้โหมันจะกลายเป็นสงครามการต่อต้านการยึดครองที่หนักมาก
ครับ
อิสราเอลเคยพูดอย่างนี้ในปี 1982 ว่า
ครับ
อิสราเอลจะเข้าไปในเลบานอนนะเจาะจงเป้าหมายการโจมตีการยึดครองแบบจำกัดนะแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะฮะปรากฏว่าพอเข้าไปจริงๆเนี่ยเข้าไปติดหล่มอยู่สงคราม
ครับ ครับ ครับ
ยาวนาน 18 ปีจนกระทั่งอิสราเอลต้องถอนตัวออกมา
ครับ ครับ
ครั้งนี้ก็เหมือนกันอิสราเอลประกาศในลักษณะเดียวกันจะเข้าไปปฏิบัติการทำลายโครงสร้างกลุ่มฮามาสอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
แต่ว่าถ้าเข้าไปได้จริงๆผมเชื่อว่ามันจะกลายเป็นสงครามที่ลากยาวแล้วตะวันออกกลางตอนหลังเนี่ยคุณดนัยครับมันเปลี่ยนไปมาก
ครับ
ค่ะ
หลังสงครามหลังอาหรับสปริงและสงครามกลางเมืองในประเทศต่างๆในภูมิภาคตะวันออกกลางเนี่ยมันเกิดกลุ่มขบวนการติดอาวุธเยอะแยะมากมาย
ครับ
มีนักรบเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายและนักรบเหล่านี้เนี่ยพร้อมที่จะเข้าไปทำสงครามกับอิสราเอลและสหรัฐอเมริกาในเลบานอน
ครับ ครับ
นะเหมือนกับสงครามอิรักปี 2003 อ่ะ สหรัฐอเมริกาเข้าไปยึดครองที่นั่น
ครับ
ทำให้อิรักกลายเป็นสนามกลางของการต่อสู้ของบรรดานักรบชาติต่างๆแล้วมันก็ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของโลกเพราะว่าส่วนหนึ่งของพวกขบวนการต่อต้านเหล่านี้เนี่ยกลายพันธุ์กลายเป็นสิ่งที่เรารู้จักกันก็คือกลุ่ม
ครับ
IS
ครับใช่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 
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวทั้งสองแนวรบเนี่ยนะฮะทั้งเลบานอนแล้วก็การเผชิญหน้าโดยตรงระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลเนี่ย
ครับ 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 ครับ
ผมคิดว่าโอ้น่าติดตามแล้วมันจะส่งผลกระทบต่อทุกมิติของโลกนะครับ
ครับ ครับ ครับสมมุติว่าเลบานอนถ้าซ้ำรอยซีเรียซ้ำรอยอิรักกลายเป็นสนามรบกลายเป็น สถานที่ที่เข้ามาทำสงครามตัวแทนแล้วก็รบกันยับเยินรบเละกันทั้งประเทศเนี่ยนะฮะสุดท้ายเผลอๆ เลบานอนจะกลายเป็นโรงเรียนผลิตกลุ่มติดอาวุธหัวรุนแรงขึ้นมาอีกหนึ่งพื้นที่เป็นไปได้ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับแต่ว่า ขบวนการต่อต้านที่จะเกิดขึ้นในเลบานอนเนี่ยมันจะเป็นขบวนการที่ เป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นมุสลิมชีอะห์
ครับ
เพราะว่าเครือข่ายของอิหร่านที่อยู่รอบๆนั้นเนี่ยไม่ว่าจะในซีเรียก็ดีในอิรักก็ดีใน
ครับ ครับ
เยเมนก็ดีเนี่ยพวกนี้เนี่ยจะเป็นฝ่ายชีอะห์ซึ่งจะแตกต่างกับไอ้ขบวนการที่มันเกิดขึ้นในก่อนหน้านี้ขบวนการอัลกออิดะห์ขบวนการไอซิสเนี่ยพวกนี้เนี่ยจะสังกัดอยู่ทางฝ่ายซุนนี
ครับ
นะเพราะฉะนั้นมันก็จะแตกต่างกันในเชิงของ แนวทางการต่อสู้นะวันนี้เนี่ยผมคิดว่า
ครับ
อิหร่านจะให้การสนับสนุนขบวนการลักษณะอย่างนี้เพราะว่าอิหร่านก็ใช้สงครามยืดเยื้ออย่างนี้มาก่อนหน้านี้แล้ว
ครับ
นะครับเป็นสงครามตัวแทนนะอิหร่านก็คงจะคือพูดง่ายๆก็คือว่าอิหร่านจะไม่ยอมให้ฮิสบุลลอฮ์เนี่ยพ่ายแพ้ในสงครามเลบานอนอย่างแน่นอนจะใช้ทุกวิถีทางในการที่จะต่อสู้กับอิสราเอลและสหรัฐอเมริกาที่นั่น
ครับ โอเค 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 โอเค
ค่ะ
โอเค
นะครับ
สุดท้ายนะบรรทัดสุดท้ายจริงๆอาจารย์มันก็ขึ้นอยู่กับอิสราเอลจะเอาคืนขนาดไหนเอาคืนอย่างไรน่าจะเป็น keyword ในการที่จะกำหนดสถานการณ์ในช็อตต่อไปและเราสรุปกันดังนั้นนะครับอาจารย์
หลังจากนั้น
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับยินดี
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ
ดร.สราวุธอาลีค่ะจากศูนย์มุสลิมศึกษาสถาบันเอเชียศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
ขีดเส้นใต้นะถ้าอิสราเอลโจมตีโรงกลั่นน้ำมันของอิหร่านตามคำขู่จริงๆสิ่งที่โลกจะได้เห็นก็คืออิหร่านจะตอบโต้ด้วยการปิดกั้นสกัดกั้นไม่ให้น้ำมันทุกลิตรไหลออกจากตะวันออกกลาง
ค่ะ ค่ะนั่นแหละเรื่องใหญ่
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไปถล่มโรงกลั่นน้ำมันของประเทศที่เป็นพันธมิตรของสหรัฐและรวมไปจนกระทั่ง การ ตัดเส้นทางขนส่งน้ำมันจากตะวันออกกลางไปยังตลาดโลก
ขนส่งน้ำมัน ค่ะ จบเลย
ก็ต้องดูกันนะครับโลกทั้งใบอยู่ไม่เป็นสุขแน่แต่ถ้าอิสราเอลยกระดับถึงขนาด
ค่ะ
ไปบอมไปถล่มโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านอย่างที่ขู่จริงๆ คราวนี้สงครามโลกละ
ได้เกิดขึ้นแน่นอนเพราะฉะนั้นจุดธูปไปด้วยกัน
พูดได้เลยสงครามโลกแน่ๆจุดธูปไปด้วยกันก็แล้วกัน
จุดธูปบุ้งไปด้วยกันแล้วกันนะคะ
ถ้าจะดูทิศทางสถานการณ์เอาแค่นี้ก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ